มาอุดหนุนร้านกาชาดแล้วก็มา หาความสำราญจากการชมหมอลำ นำลูกหลานมาเที่ยวงานประจำปีกาชาดหรืองาน
อ๋อเหยียบเท้าแม่
ประจำปีเจ้าพ่อหลวงบรรเทาของปีนี้ มี
ค่าถ่ายรูปเป็นตัวเล็ก
อาหารขาย บริบูรณ์เลยข้าวหลามอร่อยลอยจากวังเสมาก็มาทุกปี
ของแม่สีนะของแม่สี
เออ
ถ่ายรูปจ้า
ของอิงน่ะย่างแพงเลยเด้ลูก พี่ขอลอง
นะคะไฟให้บริการอยู่นะคะ
แม่ขอลองถอใส่ให้แม่แน่สนอก ใส่ก่อนเพิ่นว่าอัน เพิ่นอัน เพิ่นบ่ชิน แล้วว่าขอลอง
สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องที่
ขอลองถอใส่ให้แม่แน่
เพิ่งทยอยเดินทางมาถึงก็เรียนเชิญ
เท่สนอก
เลยที่ร้านกาชาดนะครับบัตรละ20 บาทเท่านั้นไม่แพงไม่ขึ้นราคายังอยู่
แต่พี่เบี้ยวให้อลิสหนูยังบอกกล้าว่าให้อลิสใส่อย่ามันเปื้อน
เอาใส่มันจีครับใส่
ราคาเดิม
อย่ามันเปื้อน
รถ
เรียนเชิญเลยนะครับ
มันพี่เยอะ
จูงลูกจูงหลานเข้ามา
แต่ก่อนพี่กับยามันเปื้อนล่ะยานเปื้อนบ่ได้ใส่พอดีสะดอก บ่ได้ใส่
มันติดเปื้อนเนี่ย
มันต้องเอาขึ้นอีกเพราะว่าอันนี้มัน
ไม่มันเท่แล้วลูกเท่แล้วอลิสเอามาใส่คู่พี่อุ๋งอิงเลย
อืม
อลิสก็มีแบบนี้
อืมแม่น
แม่นแม่ซื้อมาให้พี่ไอคิวเรามันใส่บ่ได้คู่น้อย ยังไม่ได้ใส่เลยเด้
อ๋อค่ะ
แม่นพี่ซื้อมาให้คิวอัน
แต่แบบนึกว่ามันใหม่ค่ะหนูก็เลยว่า
ที่ไปเที่ยวฮ่องกง เราที่นี่น่ะ ไอคิวน่ะมันร้องแล้วมันเอาไปเหยียบดินมันเปื้อนดินน้อยนึง พอเอาร้องใส่เราที่นี่มันใส่บ่ได้เรา
ท่านใดที่ยังไม่ได้จับจองปูเสื่อหรืออยาก
มันมา
หน้าหมอลำนะคะก็เดินเข้ามาที่ร้านกาชาดก่อนนะคะเพียงแค่20 บาทเราก็สามารถให้
เออ พี่หญิงเท่ไหมพี่หญิงใส่เท่ไหม
ผู้ได้โอกาสนะคะที่อยู่
ไปเที่ยวใส่มาจ้ะ
เท่เปล่า
ที่เราก็สามารถ
ปีหน้าว่า
นะคะ
ครับผมกะทิสดครับ
ส่วน
หอมอร่อยมากเลย
จะช่วย
น้องอิงไทย
ครับเชิญด้านนี้ครับ
ผู้ป่วย
มาแล้วเด้อไอติมไอติ
พ่อเก่งกับ
ม
พ่อโจนะคะ
ทุกอย่างเลยนะคะ
เชิญครับไอติมนมสดมะพร้าวอ่อน
กาชาดช่วยคนก็ช่วยกาชาดด้วยนะคะ
ไอติมเนยหอมครับผมไอติมใบเตย
บัตรเพียง 20 บาทนะคะ 20 บาทนี้มา
เชิญครับ
ทุกปีเราไม่เคยที่จะขึ้นราคาเลยนะคะ
20 บาทครับถ้วยละ20 บาทเท่านั้นครับแขกผู้มีเกียรติครับผมเชิญครับ
เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาที่ร้านกาชาดของเราเลยนะคะ
พี่น้องครับ เดี๋ยวไปกดไปเอ็ดอีกแล้ว
ยังตรงเลยนะคะไม่มีหรอกใครให้บริการอยู่นะคะเชิญ
จะเป็นเมียคอยอะเอา
ว่าให้เจ้าว่าเอาไปกดในเพื่อนเผาอย่างไร
ไปเท้าเท้าจะไปเฮ็ดไหน
น้องๆหนูๆค่ะจะนิดนะคะ
แต่ว่าเขาบ่ได้ให้บ่เป็นหยังมันได้อยู่ เขาบ่ได้ให้ เจ้าจมเด้ออ้าว แล้วผู้ใดสิซื้อว่าซั่น
มันถือไปเลยบ่ หรือว่ามันสิ้นสิ้นแล้วมันเอาว่างไว้
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ตรงไหนแล้วเชิญด้านขวามือนะคะเรามีโต๊ะให้บริการทั้งหมด
เลื่อนกลับขึ้นมาเด้อ เลื่อนให้พ่อคือเก่า
5-6โต๊ะเลยนะคะจะได้ไม่แออัดกันนะคะเรียนเชิญนะคะ
กำลังบีบบทนะคะ
เอ้าโอ้ป่ามดมาพอดีป่ารบกวนหน่อย
พี่เล็กอยู่
อันนี้มันกล่องเปล่าโอ้สุดยอดเลย มันจะได้ถ่ายง่าย
ตัดต่อก็ได้อันนี้สองตัดต่อก็ได้
งานมันต้องกดพร้อม
กัดปุ๊บเราขึ้นหน่อยเลย
จักรยานของเราวันนี้ ยังไม่ออกนะคะ แต่ว่ารางวัลของเราใส่ลงไปในไหทองคำเรียบร้อยแล้วทุกรางวัลนะคะเมื่อวานนี้
3 2 1
ไอติมครับผมไอติมนมสดช็อกโกแลต
ไม่ออกนะคะ ตู้เย็นของเราก็ยังมีอยู่นะคะ
3 2 1
ไอติมครับผมนมสดมะพร้าวอ่อนช็อกโกแลตมีหมดเลยครับเลขเข้ามาครับมาแล้วครับไอติมครับไอติม
อันละบาทครับ
20 บาทเท่านั้นครับ20 บาทครับ
เอาจ้ะ
เอาไอ้เปิ้ล
เอาช็อกโกแลตก่อนเพิ่นเอาช็อกโกแลต
อ๋อเอาช็อกโกแลตสม
ผมเอานี่ก็ได้
เอา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่
เร็วๆครับลูกค้าถ่ายเร็วๆครับผมเชิญด้านนี้ครับ
สุดท้าย
เชิญเชิญเชิญ
สุดท้ายแล้วนะ
ขายดีขายดีช็อกโกแลตเสร็จแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน
หวานหอมอร่อยมากครับช็อกโกแลตครับไอติมครับผมมาละโอ้
ยังไม่มาเลยนะแต่เวที ทุกปี
เชิญครับเชิญครับ
นางเอกพระเอกจะเข้ามาที่ร้าน
หอมหวานอร่อยมากเลยครับไอติมมีทุกรสนะครับ
ขายบัตรขายตั๋วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะที่สวยๆหล่อๆนี่นะคะ
โอ้ยปอบเชื่อผมเฮ้ย
ทั้งนั้นเลย
ผู้ที่ขายผู้ใดละบาทนี่ โอ้บักข้านี่แม่ ก็น่ารักสัว โอ้ย หามึงเลย
ซึ่งนะคะมีแต่
กินเองก็ได้เว้ย
ซึ่งนำโดยท่านผอ
โอเค
ลูกหล่อนะคะยังไม่ได้
เทียบตาม
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็น
เองออกนะ
อ๋อยังบนโดนเหรอคะเขาเรียกว่ายังไง
จังบาทแล้วครับ สองอัน
มาดูเร็ว
ขอร้องขอห้ามถอดขอร้อง เพิ่นว่าบ่ชินจ้ะว่าที่ถอดออกมันมีว่าขอร้องถอด
ที่บอกว่า
เท่
ไม่ใช่นะท่านอีก2 ปีท่านจะเกษียณแต่ว่า
เป็นแฟชั่นแม่
เดี๋ยวแม่คนโตนะคะท่านลงอยู่เลยนะคะท่านผู้อำนวยการธวัชชัยนะคะเริ่มลงก่อนค่ะนะคะน้องรักนะคะค่ะวันนี้นะคะมาดูนี้ จักรยานรอเจ้าของอยู่นะคะหมู่บ้าน
หนูนั่งทำไมอ่ะ
พระนางสิริวันเดอร์
เลยนั่งค่ะนั่งนั่ง
เป็น
นั่งเลยปะเนี่ย
เหนื่อยนั่งกับนั่งน้ำเลย
ธนาคารออมสินนะคะอันนี้ของธนาคารออมสินนะคะ ค่ะวันนี้ผู้ใจบุญได้นำมามอบให้กับท่านในทุกๆปีนะคะขอเรียนที่
เอาป่ะวันนี้
เอา
ป่ะ
อย่างสวย
หอนเอาเอง
เลยนะคะจากหจกเที่นะคะ
ไปเพชรบูรณ์นั่นอากาศเย็นเนาะ
เนี่ยค่ะ
พอดีมาผ่านเขาพอดี
อ๋อ
ฮอดปะเนี่ย
หอน
ปรับตัวมาทันเลย
ยังไม่เห็นอันนี้คือห้อง
ไปกรุงเทพก็ฮอด
เสียงไปดิ
เยาวราชก็ยัง
ครับ
เลยเป็นทองแท้นะคะใครอยากออมทองก็ได้นะคะปั่นก็ดีนะคะห้างทองเพชรรัตน์นะคะ
ลำโพงเอียงว่าซั่นขยับรถไหมจ้ะ ลำโพงมันเอียง รถมันเอียง
ได้มอบจักรยานสีชมพู
น้อยนึงก็เลยขยับไหมจ้ะ
อีกหนึ่งคันค่ะนะถ้าใครได้จักรยานนะปั่นเพื่อออกกำลังกายนะคะนี่สำหรับ
ตู้มันเอียง
ตู้เย็นนะคะตู้เย็นนะคะตู้เย็นจากท่านนายอำเภอจตุรัสของเรานะคะท่านเดชนอกพันธ์ค่ะท่านมอบให้ตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะคะแล้วก็มีอีก หลังหนึ่งนะคะเมื่อเช้านี้ออกไปสองหลังเลยนะคะสองเครื่องเลยสำหรับตู้เย็นนะคะอันนี้ร้านสะดวกซื้อเตียงมานะคะเก้าอี้เอนนอนนะคะสำหรับนอนพักผ่อนหย่อนใจนะคะอันนี้เป็นพัดลมออกแล้วค่ะออกแล้วพะวง
ชวนเราไปเล่นเด้งดึง
ระวังมัน
กระมังนะออกมาแล้วทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะ
โดนผมนะลูก
ค่ะนะคะซื้อแค่10 ใบละ5ใบเองนะคะ100 บาทอ้าวทยอยมาค่ะทยอยมา
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับพัดลมนะคะในตอนนี้นะคะ
อ๋อ
ดำเนินการท่าน
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ค่ะมอบให้ทีวีนะคะทีวีด้วยนะคะทีวีด้วยอันนี้ค่ะพัดลมพัดลม36
อลิหลบก่อนลูก อลิหลบก่อน
นิ้วค่ะคุณสมใจซื้อเอาไปตั้งรับชนะนะคะจากบ้านทุ่งนา 20188นะคะจากจตุรัสค่ะแล้วมีเครื่องบินด้วยนะเครื่องบินอีกหนึ่งลำค่ะเครื่องบินอีกหนึ่งลำนะคะ
ฮะอะไรนะ
อันนี้ ค่ะอันนี้ตัว 26 ค่ะ
ไม่ใช่ป้าชื่ออะไร มดเหรอฮะ ผมว่าให้อันนี้ชื่อมดดีกว่า
นะคะ อันนี้เดินผ่านไปผ่านมาแล้วนะคะก็แวะร้านกาชาดจตุรัสของเราเลยอันนี้ลานมันนะคะเตียงเส้นดินนะคะพัดลมนะคะพัดลมฟรีเลย
นะคะพี่น้องในคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
นะ เปิด